คอลัมน์คิดเหนือกระแส ทำผิดอะไรทำไมต้องช่วย Save ตามปกติแล้วเวลามีสิ่งดีงามถูกคุกคามให้เกิดความเสียหาย ก็จะมีคนตั้งเพจขึ้นมาในโซเชียลมีเดียว่า Save นั่น Save นี่ หมายถึงช่วยกันปกป้องสิ่งดีงาม ที่มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังจะทำให้เสียหาย หรือต้องการให้มีอันเป็นไป ด้วยการด้อยค่า ด่าทอ สร้างข่าวบิดเบือน ให้ร้ายสิ่งที่ดีงามเหล่านั้น ให้คนบางกลุ่มหลงเชื่อ และเมื่อหลงเชื่อแล้วก็จะทำตัวเป็นแนวร่วมในการทำลายสิ่งดีงามนั้น ในความพยายามที่จะรักษาสิ่งดีงามที่กำลังมีกลุ่มคนคิดจะทำลาย นอกจากเขียนข้อความในเพจที่ตั้งขึ้นมาในโซเชียลมีเดียแล้ว บางคนก็ลงทุนทำสติกเกอร์ เขียนข้อความว่าให้เราช่วย Save อะไร เอาไปติดตามที่ต่างๆ โดยเฉพาะหลังรถยนต์ บางคนก็ทำเสื้อที่มีข้อความเชิญชวนให้ช่วยกัน Save สิ่งดีๆ ที่มีคนพยายามจะทำลาย เรื่องแบบนี้จะมีมากน้อยแค่ไหน มีแนวร่วมมากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องที่กำลังจะถูกทำลายนั้นมีความสำคัญแค่ไหน ถ้าหากสำคัญมากก็จะมีคนออกมาแสดงตนช่วย Save สิ่งนั้นกันเป็นจำนวนมาก แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาคำว่า Save ถูกนำมาใช้ในเรื่องที่แตกต่าง การ Save สิ่งดีงามที่กระทำกันมาเพราะเมื่อมีคนสอบถามเรื่องการรายงานทรัพย์สินของนายกรัฐมนตรี เธอไม่ตอบไล่ให้นักข่าวไปถามทนายความ และก็บ่นว่าไม่ Save นายกรัฐมนตรีเลย และยังบ่นกับนักข่าวที่ถามเรื่องนี้อีกว่าไม่ Save นายกรัฐมนตรีเลย เรื่องนี้ขออนุญาตอ่านระหว่างบรรทัดนะ การที่ขอให้ทนายช่วย Save นายกรัฐมนตรีนั้น เป็นเพราะนายกรัฐมนตรีทำอะไรที่ไม่ดีไม่งาม หรือผิดกฎหมายหรือเปล่า จึงไม่คิดที่จะตอบคำถามของนักข่าวด้วยตนเอง ที่ไม่ตอบเองนั้น เกรงว่าจะระมัดระวังไม่เป็น และพูดบางสิ่งบางอย่างที่กลายเป็นพยานหลักฐานที่จะมัดตัวในภายหลังหรือเปล่า นี่จ้างทนายไว้นี่ไม่ใช่เป็นเพียงเป็นที่ปรึกษาเรื่องกฎหมาย แต่เอาไว้ช่วยหาทางช่วยอธิบายเรื่องผิดให้เป็นเรื่องถูกใช่หรือเปล่า และเมื่อถูกถามคำถามที่ตัวเองไม่กล้าตอบเช่นนี้ จะมีการต่อว่าต่อขานทนายว่าไม่ช่วย Save นายกรัฐมนตรี ฟังแบบนี้แล้ว สงสารคนเป็นทนายจังเลย ไม่รู้ว่าต้องทำสิ่งที่ขัดต่อมโนสำนึกที่ดีๆกี่ครั้ง ส่วนที่พูดว่าสื่อมวลชนไม่ช่วย Save นายกรัฐมนตรีเลย คนที่เขาอ่านระหว่างบรรทัดบางคน เขาก็อดคิดไม่ได้ว่ามีการจ้างสื่อมวลชนบางคน บางสำนักไว้ใช่หรือไม่ จึงต่อว่าต่อขานว่าไม่ช่วย Save นายกรัฐมนตรีเลย จะผิดไหมถ้าจะมีคนอ่านระหว่างบรรทัดว่า ฉันอุตส่าห์จ้างพวกเธอไว้ให้คอยทำข่าวช่วยฉัน อวยฉัน ชมฉัน ไม่เอาเรื่องไม่ดีไม่งามของฉันมาเผยแพร่ และทำไมเรื่องนี้ที่ฉันพูดไม่ได้ ตอบลำบาก พวกเธอจะมาถามฉันทำไม พวกเธอต้องช่วยอธิบายให้ประชาชนเห็นว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสิ เธอจะมาถามฉันเรื่องแบบนี้ได้ยังไง การอ่านระหว่างบรรทัดที่ว่านี้อาจจะผิดก็ได้ แต่ก็คงห้ามคนให้คิดแบบนี้ไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะ เพราะคนส่วนใหญ่เขาคิดว่าถ้าหากคำตอบสำหรับสิ่งที่ถูกถาม มันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไร คนถูกถามก็น่าจะตอบได้ไม่ต้องพึ่งทนาย และไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปขอร้องให้ทนายและสื่อมวลชนช่วย save คนพูดจริงพูดเองได้ทุกเรื่องไม่ต้องให้ใครมาพูดแทนคนที่ไม่กล้าพูดความจริงแต่ต้องแต่งเรื่องเพื่อไม่ให้พูดอะไรที่จะมัดตัวว่าทำความผิดย่อมไม่กล้าพูดเองต้องอาศัยทนายที่มีความรู้ด้านกฎหมายและเรื่องที่จะทำให้คนสงสัยความโปร่งใสของตนย่อมไม่อยากให้สื่อมวลชนนำมาเผยแพร่สื่อมวลชนที่เป็นแนวร่วมมีหน้าที่ต้องอวยให้คนที่จ่ายเงินดูดีเท่านั้นตกลงบ้านเมืองเราอยู่ในสภาพเช่นนี้ใช่ไหมถ้าหากว่าใช่ก็น่าเป็นห่วงนะ เรื่องการรายงานทรัพย์สินของนายกรัฐมนตรีแม้ว่าจะเปิดเผยอย่างโปร่งใสไม่ได้ปกปิดอะไรแต่ต้องยอมรับว่ามีรายการหลายรายการที่ผู้คนยังสงสัยยังไม่อาจจะเชื่อสนิทใจว่าเป็นการรายงานทรัพย์สินที่ครบถ้วนและเป็นความจริงไปทุกเรื่องและในฐานะที่นายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลสาธารณะและจะมาทำหน้าที่ในบริหารประเทศที่มีงบประมาณหลายล้านล้านบาทประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเคลือบแคลงระแวงสงสัยสิ่งที่ไม่ชัดเจนนายกรัฐมนตรีก็มีหน้าที่ชี้แจงเพื่อให้ความเคลือบแคลงทั้งหลายหมดไปทำให้ประชาชนมั่นใจในความโปร่งใสและความมีธรรมาภิบาลของคนที่จะมาเป็นผู้นำในการบริหารประเทศส่วนการที่ประชาชนเขามีความเคลือบแคลงนั้นก็จะมาโทษประชาชนไม่ได้เขาสงสัยเขาระแวงความโปร่งใสก็เพราะมันมีประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยพ่อว่าบริหารประเทศโปร่งใสเพียงใดมีจริยธรรมแค่ไหนปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาลหรือไม่มีคดีทุจริตที่ศาลตัดสินว่าผิดจริงไปแล้วกี่คดีและที่ยังรอคำตัดสินอีกกี่คดีและพ่อยังพูดว่าลูกสาวได้ DNA ของพ่อมาประชาชนก็ยิ่งตกใจว่าได้ DNA ในเรื่องไหนของพ่อมาถ้าเป็นด้านที่ทำให้พ่อมีคดีได้ถูกตัดสินให้ติดคุกมันก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงไม่ใช่หรือเรื่องแบบนี้ห้ามความรู้สึกของประชาชนไม่ได้หรอกนะ เวลาที่นายกรัฐมนตรีไม่สามารถตอบคำถามที่ไม่มีโพยตอบคำถามสดๆไม่ได้ประชาชนก็ไม่ได้สงสัยเรื่องจริยธรรมหรือการทำผิดกฎหมายใดๆคิดแต่เพียงว่าเธอคงไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีปัญญาจึงไม่สามารถตอบคำถามสดๆที่ผู้สื่อข่าวถามได้อย่างที่คนเป็นนายกรัฐมนตรีควรจะทำได้ แต่การไม่ตอบคำถามและบอกให้ผู้สื่อข่าวไปถามทนายและยังพูดอีกว่าทนายไม่ save นายกรัฐมนตรีเลยอันนี้มันไม่ใช่เรื่องมีปัญญาหรือไม่มีปัญญามีความรู้หรือไม่มีความรู้แต่มันเป็นเรื่องที่ทำให้คนคิดว่าเรื่องที่ทำนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องหรืออาจจะร้ายแรงถึงระดับทำผิดกฎหมายจึงไม่กล้าที่จะตอบเองและยังจะขอให้สื่อมวลชนช่วย save นายกรัฐมนตรีด้วยแปลว่าอย่าถามคำถามที่นายกรัฐมนตรีตอบไม่ได้ใช่ไหมที่ผ่านมาผู้คนมองการที่นายกรัฐมนตรีตอบคำถามผู้สื่อข่าวไม่ได้เป็นเรื่องของความอับปัญญาเท่านั้นแต่พอมาถึงเรื่องของการขอร้องทนายและสื่อให้ช่วย save นายกรัฐมนตรีด้วยนั้นมันคงไม่ใช่เรื่องอับปัญญาแล้วล่ะมันน่าจะเป็นเรื่องของการกระทำที่อาจจะผิดกฎหมายหรือผิดจริยธรรมก็ได้อยากจะบอกว่าการไม่ตอบคำถามนักข่าวและไล่ให้ไปถามทนายและขอให้สื่อกับทนายช่วย save นายกรัฐมนตรีเป็นความอับปัญญายิ่งกว่าการตอบคำถามสดไม่ได้นะ